ผมบอกเลยว่าหลังจากปีนี้เป็นต้นไปโลกไม่ได้จะไปฝั่งของ globalization มันจะขับเคลื่อนไปฝั่งของ regionalization ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาเซียนจะเข้าสู่ยุคทองคำอาเซียนเนี่ยเขากำลังจะ sign agreement ที่เรียกว่า DEFA ถ้าเรา agree กันได้แค่ 60% ของ agreement เนี่ยจะทำให้เม็ดเงินถึง 2 trillion US dollar ไหลเข้ามาในอาเซียน จะกลายเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่ 4 ของโลกทันทีเลยครับมีคน 600 กว่าล้านคน World Economic Forum ไม่ใช่จะแบบทุกคนจ่าย 10 ล้านแล้วไปได้ เขาต้องเชิญ มีหลายบริษัทอีกเยอะมากที่อยากจะไปที่พร้อมจะจ่าย แต่เขาไม่รับ ใครไม่สามารถที่จะ influence การเปลี่ยนแปลงของโลกได้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่เชิญอยู่ดี
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac
จุดประสงค์ของที่มี World Economic Forum ก็คือปีละครั้งเนี่ยผู้นำโลกจะมา จะมี Head of State ไปเยอะมาก Prime Minister level แทบจะทุกประเทศเลยครับไปผู้นำประมาณ
ค่ะ
3,000 คนไปเจอกันปีละครั้ง แล้วก็จะมาพูดคุยกันถึงอนาคตของโลก ปัญหาปัจจุบันที่โลกกำลังเผชิญ แล้วก็ policy ต่างๆ ที่ควรที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นร่วมกัน ช่วงกลางปีก็จะมีตลอดทุกปีปีละครั้งก็คือ Summer Davos Summer Davos อย่างปีนี้มีคนไทยไป 18 คน ถือว่าเยอะมาก เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลย Summer Davos ไม่ใช่งานใหญ่ งานใหญ่จริงๆ คือ Winter Winter นี่ไม่ถึง 10 คน คนเอเชียน้อยมาก เมื่อเทียบกับ Summer ครับ โดยเฉพาะคนที่มาจากอาเซียนเนี่ยนับหัวได้ คือเสียงเราไม่ดังพอที่จะเปลี่ยนแปลงกฎของโลกได้ ส่วนใหญ่ก็จะ dominate ด้วย ก็คือฝั่งยุโรปอเมริกา จีน อินเดีย คนที่มี GDP ใหญ่ๆครับเขาก็จะได้มีเก้าอี้ไปเยอะหน่อย
ข้อมูลดีมากเลยค่ะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบเข้าใจผิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการประชุมเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่จ่ายเงินแล้วเข้าไปได้เลยง่ายๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
มีเงินก็ไม่ได้
ไม่ได้เข้า
ไม่ใช่จะแบบทุกคนจ่าย 10 ล้านแล้วไปได้ เขาต้องเชิญนะครับแล้วผมบอกเลยว่ามีหลายบริษัทอีกเยอะมากที่อยากจะไปที่พร้อมจะจ่าย
อ๋อ
แต่เขาไม่รับ
ค่ะ
เพราะว่า market cap เล็กไป แล้วถึงแม้ว่า market cap พอในบางบริษัทถ้าทำไม่ตรงกับ direction ของโลกเขาก็ไม่เชิญอยู่ดี เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกมาก ๆ ว่าใครที่ทำสิ่งที่มันเป็นทิศทางของโลกเป็นอนาคตเนี่ยเขาจะเลือกไป เขาจะ revise สัญญาทุก ๆ 3 ปี เขาก็ต้องดูด้วยครับว่าถ้าใครไม่ perform ใคร market cap หายไป ใครไม่สามารถที่จะ influence การเปลี่ยนแปลงของโลกได้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ต่อสัญญา
แต่อย่างน้อยเท่าที่ฟังมาบอกว่าเฮ้ยมี 10 กว่าบริษัทเกือบ20 บริษัทที่ได้เข้าไปในส่วนของ Summer Davos เนี่ยจากไทยเนี่ยแล้วก็ยังได้ปีนี้ได้เห็นที่ Winter Davos มีประเทศไทยไปเฉิดฉายด้วย อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับประเทศไทยไหมคะ
ดีครับ เพราะว่าเราเล็กเกินไปที่จะไปเปลี่ยนแปลงทิศทางของโลก อย่างมากที่สุดที่เราทำได้คือไปฟังครับ ว่าโลกของเราจะเดินไปในทิศทางไหน จะได้มี policy ที่มันสอดคล้องกับทิศทางของโลก อย่างปีนี้เนี่ยเขาก็บอกชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้โลกของเรามันไม่เหมือนเดิมแล้ว เมื่อก่อนจะมีเป็นพี่ใหญ่ ที่ใจกว้างที่เป็นพี่ใหญ่ที่คุมน้องๆทุกคนให้สงบสุขให้ต่างคนต่างโต แต่พี่ใหญ่คนนี้ต้อง benevolent คือใจกว้าง ให้ทุกคนเนี่ยเติบโตกันได้ แต่มันเป็นระบบที่แพงมากสำหรับพี่ใหญ่คนนี้ที่จะต้องไปลงทุนใน military base ทั่วโลกเพื่อความสงบสุขของทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ unilateral system เหมือนเก่า มันเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่ขยับไปเป็นฝั่งของ multilateral system ที่มีพี่จีนกับพี่ US เนี่ยมางัดกันแล้ว เขาเรียกว่า the Great Locks มันติดกันอยู่ 2 ประเทศนี้ แล้วประเทศอื่นเนี่ยเป็น small states เป็นประเทศเล็กๆทั้งหมดเลย ตอนนี้ประเทศที่เป็นประเทศเล็กๆเนี่ยก็อึดอัดใจเพราะว่าเขาต้องถูกบังคับให้เลือกฝ่าย โดยเฉพาะ Middle East เนี่ยหนักใจมาก เพราะเขาเป็น energy supply ของโลก รู้ไหมครับว่าเกิน 50% ของ energy supply ทั้งหมดนะครับ production เนี่ยมาจาก Middle East area แล้วจีนก็ดันเป็น energy dependent country คือเขาต้องพึ่งพา Middle East ล่าสุดเขาเพิ่งเปิด trade ระหว่างจีนกับ Middle East เนี่ยด้วยหยวน internationalization of renminbi นะครับใช้หยวนซื้อขายโดยตรงได้เลย แต่เขาจะไม่ได้คิดว่าจะเอาหยวนมาแทนที่ US dollar เป็น reserve currency ของโลกนะครับ เพราะการที่จะเป็น reserve currency ของโลกได้เนี่ยมันต้องมี liquidity ของ bonds market ตลาดตราสารหนี้ที่ลึกมากพอ มีตลาดเดียวที่ลึกมากพอคือตลาด US แล้วก็ข้างบนกับข้างล่างก็แตกแยกกัน global north กับ global south ก็ทิ้งห่างกัน พวกเราเนี่ยคือ global south ที่มีประชากร 2 ใน 3 ของโลกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา global north คือประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่าง BRICS นะครับ BRICS BRICS nation ก็กำลังจะมา join global south แล้วทีนี้ไอ้ small state ก็อึดอัดใจถ้าจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันก็เลยมีเทรนด์ที่เรียกว่า regionalization globalization มันเป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดไม่นานนะครับ 50 ปีที่ผ่านมานี่เอง จริง ๆ โลกขับเคลื่อนด้วย regional ผมบอกเลยว่าหลังจากปีนี้เป็นต้นไปโลกไม่ได้จะไปฝั่งของ globalization มัน fragmented มันจะขับเคลื่อนไปฝั่งของ regionalization คือทุกคนจะจับกลุ่มจับก้อนเป็น region เดียวกัน เหมือน European integration อย่างล่าสุดอาเซียนเนี่ยเขากำลังจะ sign agreement ที่เรียกว่า DEFA DEFA Digital Economy Framework Agreement อันนี้สำคัญมาก เป็นคำที่คนไทยต้องรู้ ซึ่งปีนี้เนี่ยเขาต่อรองกันไป 9 รอบแล้ว ผมเพิ่งรู้ว่าเมืองไทยเป็น chair ของ negotiation เนี่ยนะครับ เป็นเหมือนหัวหน้าชั้นที่ให้ทุกคนมาต่อรองกันให้จบ ปีนี้ต่อรองครบไปแล้ว 50% ของ agreement นี้นะครับปีหน้าจะต่อรองครบถึง 60%จริงๆ deadline คือปีหน้า แต่เขาบอกน่าจะ delay น่าจะได้สัก 60% ของ agreement ทั้งหมด ถ้าเรา agree กันได้แค่ 60%ของ agreement เนี่ย จะทำให้เม็ดเงินถึง 2 trillion US dollar ไหลเข้ามาในอาเซียน 2% ของ global GDP จะไหลเข้ามาทันที มันจะทำให้ประเทศในอาเซียนมั่งคั่งขึ้นทันทีเลย เขา estimate ว่าเนี่ยอินโดนีเซียจะโต 1.5 เท่า หรือ 150% LDC จะโต 3-5 เท่า ลาว เมียนมา Cambodia ไทยอยู่ระหว่างกลางก็น่าจะ 2 เท่า 200% 3 อย่างที่จะเกิดขึ้นใน agreement นี้หลักๆ คือ ASEAN Single Window คืออีกหน่อยสินค้าและการบริการไหลลื่นทั่วอาเซียนละ พวก import export กรมศุลกากร custom clearance อีกหน่อย standard เดียวกันราคาเหมือนกัน ส่งไปหน้าปากซอยไม่ต่างอะไรกับส่งไปมะนิลา กัวลาลัมเปอร์ จาการ์ตา เหมือนกัน อีกหน่อย SME สามารถที่จะ target ทั้งอาเซียนได้เลย อย่างที่ 2 คือ mobility of talent one passport one visa เหมือน Schengen Zone นะครับ Schengen Visa เดินทางทั่วอาเซียนได้แล้วทำให้ talent หรือคนที่มีความสามารถทุกคนสามารถที่จะเดินทางไหลลื่น ด้วยกฎเกณฑ์เดียวกัน อย่างที่ 3 regional payment integration อีกหน่อยพร้อมเพย์ครับ เหมือนที่โอนเงินจากเมืองไทยไปเชียงใหม่ ไม่เสีย 25 บาท 35 บาท ไม่ต้องรอ 2 วันโอนเงินข้ามประเทศ อีกหน่อยทั้งอาเซียนครับ เป็นเหมือนพร้อมเพย์ทั้งอาเซียนเลย ที่โอนเงินจากเมืองไทยไปจาการ์ตา ไปมานิลากัวลาลัมเปอร์ถึงทันที อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลักๆใน agreement นี้ แต่มันก็จะมี agreement ย่อยครับ เช่น Cyber Security Digital Identity อะไรต่างๆ ที่เขาต้องตกลงกันให้จบ คือถ้าเมืองไทยเราอยู่ประเทศเดียวครับเราจะเป็นประเทศที่มีคนแค่ 70 ล้านคน ไม่ค่อย attractive เท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าดึงดูดเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับในสายตาของ global investor ถ้าเรามารวมกันเนี่ย จะกลายเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่ 4 ของโลกทันทีเลยครับอาเซียน ที่มีคน 600 กว่าล้านคน มันจะทำให้ global investor เนี่ยสนใจที่จะเทเงินมาที่อาเซียน และอาเซียนเนี่ยจะเข้าสู่ยุคทองคำตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาเซียนจะเข้าสู่ยุคทองคำแล้ว
แล้วถ้าเราอาเซียนเองเนี่ยภายใต้ DEFA เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกฝั่งแล้ว
ใช่ ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าถ้าเราแยกออกมาเนี่ยครับมันไม่มี scale พอไม่มี scale แล้วไม่สามารถที่จะสร้าง global technology ได้ ยกตัวอย่างอย่าง payment นะครับ เราไม่สามารถสร้างระบบ Visa Mastercard Swift เราก็ต้องใช้ของอเมริกา กลายเป็นพึ่งพา critical infrastructure จากต่างประเทศหมดเลย ไหนจะมีเรื่องของ weaponized AI ในอนาคต คือเหตุผลที่ Nvidia stock มันขึ้นไปเยอะมากเนี่ย เพราะว่านักลงทุนมองล่วงหน้าเลยครับว่าอีกหน่อยทุกประเทศจะต้องลงทุนใน AI infrastructure ของตัวเอง แต่นี่คือพูดถึง fundamental layer เนี่ยมันแพงมากครับ trillion ดอลลาร์มันต้องมี scale ของเรา GDP ระดับ billion เองครับ ทีนี้ต้องลงทุนถึง trillion ดอลลาร์มันเยอะไป ผมไม่ได้พูดถึง application layer หรือ industry specific AI นะครับ ผมพูดถึง fundamental ไอ้ Blackwell chip เนี่ย layer เนี่ยมันมีไม่กี่คนที่ทำได้ครับ Google Microsoft OpenAI อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าสมมติเราไม่มี scale แล้วเราไม่ join forces เป็น ASEAN one ASEAN strong เนี่ยเราก็มี 3 option ในอนาคตคือใช้อันที่ 1 คือ state led AI ของฝั่งพี่จีน ซึ่งตอนนี้จีนเนี่ย AI ตามติด ๆ เลยครับ AI จีนตาม OpenAI ของอเมริกาเนี่ยอันที่ 2 คือ Open System ของอเมริกา อันที่ 3 คือ Closed System ของฝั่งยุโรปเป็น Closed System AI แล้วถ้าสมมติเราบอกเราใช้ Open System ของอเมริกา จีนก็บอกว่าคุณเลือกฝั่งนู้นใช่ไหม ถ้าเราบอกโอเคงั้นเราเปลี่ยนเป็นฝั่งจีน อเมริกาก็กดปุ่มปิดปุ่มเดียว มันก็เหมือนไฟฟ้าดับทั้งประเทศเลย เพราะว่า AI จะอยู่ข้างหลังทุกอย่างในอนาคตใช่ไหมครับ อีกหน่อยเราจะต้องมีเป็น payment system ของ region ของเราเอง จะได้ไม่ต้องพึ่งพา Swift Mastercard Visa จีนเขามี Union Pay แล้ว เราต้องมี ASEAN Pay อีกหน่อยเราสามารถที่จะมีเป็น ASEAN AI System ไม่ต้องพึ่งพา State led AI Open AI หรือ Closed AI ของฝั่งยุโรป มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องจับกลุ่มจับก้อนกันมากขึ้น แล้วก็มี bargaining power ในเรื่องของการมีเสียงที่ดังขึ้นด้วยครับอย่างผมนั่งทานข้าวกับ Minister of Tourism and Creative Economy ของอินโดนีเซีย ที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Gojek ครับเขากล้างัดกับ TikTok นะครับเพราะเขาใหญ่มากพอเขามี scale นะครับ200 กว่าล้านคน เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมกันเนี่ยเป็น regional เป็น ASEAN strong เนี่ยเราจะมี collective voice คุยกับ TikTok คุยกับ Facebook ได้ มันจะมีเป็น self policing สามารถช่วยกัน protect กันได้ และใครจะมาบีบให้เลือกฝักฝ่ายใดฝักฝ่ายหนึ่งเราก็จะไม่เลือก เพราะเรามีเป็น collective power แล้ว
ก็คือรวมกันเราอยู่นั่นเองนะคะ
ครับ